โยสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Dragon Quest Monster The Dark Prince นะท่านผู้ชมนะเป็นตัว demo นะครับ อันนี้ผมก็เอ่อ pre มาแล้วนะเป็นเอ่อเป็นแผ่นนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมมาลอง demo ก่อนเลยละกันเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ะเราก็เล่นกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะเป็นเครื่องเล่นเกมพกพานะครับขนาดกระทัดรัดนะครับความแรง ศูนย์จุดสี่ teraflop ให้แบตมา สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะเล่นได้นานสูงสุดถึง สี่ถึงหก ชั่วโมงเลยนะครับท่านผู้ชม มาขนาดหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกสิบ เฮิร์ตซ์ เอช ดี เจ็ดสองศูนย์ พี นั่นเองนะฮะอ่าแล้วก็ให้ในส่วนของความจำมานะครับเออไม่ใช่ความจำความจุมานะครับ ROM มา สามสิบสอง กิกนะสามารถใส่ micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึงสอง เทราไบต์เลยนะครับ ลิงก์ซื้อจากตัวเครื่องอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะช่วงจัดโปรโมชั่นจะเหลืออยู่ที่ประมาณราคามา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะส่วนมือสองอยู่ที่ราคาประมาณ สามถึงสี่พัน นั่นอีกนะครับมาเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกมนี้กันเลยนะฮะโว้วเว้ย Dragon Quest ภาคใหม่เลยนะคนดู นี่เรามารอดูกันซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาว่ามาว่า ว้าว รอแป๊บรอแป๊บนี่มาแล้วนะครับ ยี่สิบห้า ปี Dragon Quest Monster อันนี้เป็นภาคใหม่นะ Dragon Quest Monster นะ Square นี่น่าจะเป็นผู้ ทำเกมนะครับท่านผู้ชมนะนี่ผู้แบบคริแวร์อะไรเงี้ย มาเลยจ้าพรีพรี นี่โอ้มีภาษาให้เลือกด้วยนะเออเลือกภาษาอังกฤษแล้วกัน yes เย้มาแล้วว่าคนดู เอาดิเอาดิเอ้ยลดเสียงสักหน่อยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอเค option เดี๋ยวอย่างแรกผมไป <laughs> ผมไปนั่น sound ก่อนเลยนะ sound มันอันนั้นเกินไปนะครับเอา music ลงมาก่อน โอเคเอาแค่นี้พอ music นี่อ่ะ อันนี้มันจะปิดไปเลยไง ซาวโอเคนะฮะ เฮ้ย display คืออะไรวะอ๋อ darkness โอเค อ่า new game เลยครับ enter your name อ่าหน้าจอมัน touch screen ได้นะคนดูนะ Big Coke นี่ยังรอยังตรึงอ่ะโอเคครับ let's go yes confirm ครับ Speed camera โอเค confirm ให้หมดครับ มาว่ามาว่ายังรอยังตรึงไม่ดึงได้ไงฮาฟลูฮาฟตรึง หันจอขึ้นนิดหนึ่งโอเค แสงสว่างแสงสว่างสักหน่อย เป็นยังไงเนาะ
Wakey, wakey, lad.
โอเค นี่เราตื่นมาอยู่ในไหนนี่ อ๋อกด Y skip ได้เลย โอเค มันมี Dragon Quest ที่เล่นบนมือถือด้วยนะ ผมจำได้ นี่โอ้แต่กราฟิกแม่งย้อนยุคจังวะ อ๋อ very good กด Y เป็น map นะ โอเค ยังก็เล่น Harvest Moon อะทำไมภาพเป็นอย่างนี้ล่ะลูกพี่ โอ้ภาพแม่งย้อนยุคจัดๆเออแต่โอเคอยู่นะ อย่างเงี้ย ลองลองดูระบบมันก่อนนะครับ มันอาจจะดีนี่ เราเดินมาตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม จุดไหนวะ จุดนี้ ไม่ใช่ มันต้องเป็นจุดลงทะเบียนตรงนี้สิ กด B กระโดดนะครับ อ๋อ กดคุยตรงนี้นี่นะ ฮ่าฮ่าโอ้รูปแบบเกมนี่ย้อนยุคจัดๆเลยเนี่ยนะคนดูบอกเลย ว่าเหรอเฮล
Eh? Oh,
โอเค skip มันจะเป็นเกมว่าแนวอ่า แอคชั่น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะคุณดู นี่มาแล้วว่า
Do you know what one of them is?
โอเค
Well, no shame in I speak. I just kn- why don't I'll ask you, would you? And do you?
Complex Monster
Hmm.
Very nice.
I'm sure you'll get up. Are you ha- treat up?
มันจะเป็นยังไงบ้างเนาะเนี่ยนี่ โอเค อันนี้ตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงนะฮะ
Oh, <laughs>
เป็นเกมที่แบบว่าต้องรู้ภาษาอังกฤษหน่อยนะผมว่า นี่มาแล้ว Plants โอเค
Now then,
สกิปเลยฮะ
let's turn you. Hey? Did you? That's all. Ah!
ฮะ อะไรอะ
I've got it. I can.
ตัวอะไรวะน่ะ ไปคนดู ต้องเดินไปตามจุดนะ มันจะมีจุดบอกอยู่นะครับ อ้าว เดินไปชนกับ monster ได้ใส่กับ monster เฉยเลย นี่ มันจะเป็นแนวแบบว่า turn-based ด้วยนะ fight เลยเดี๋ยวเรา attack เออ สู้กับ อ้าว มันเป็นโปเกมอนเหรอ เหมือนโปเกมอนหรือเปล่า <laughs> fight ดิ นี่เป็นไงล่ะ โจมตี attack นี่ attack คืน เข้าไปดอกละห้าครับ ตุยไปเลยเด็นี่ รูปแบบการเล่นจะเป็นประมาณนี้เลยนี่ คนดู เชดเอาอ่ะ โอเค ไม่รู้ว่ามันปล่อยให้เล่น demo นานไหมนะ คนดูนะ
Done so soon? What did I say, kid? You're a natural. Just keep plugging away, and your monsters will grow up big and strong.
โอเค
Next up,
Begin Strong
all you have to do is hit a critter with a show of force. Get out there and you see.
อืม ซาวดีมากนะเกมนี้ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เออ เดินหลบได้นี่เราเดินหลบได้ เฮ้ย กล่องกล่อง เก็บของฮะ นี่ monster ตัวยักษ์นะครับ เราใส่ได้ไหมนี่ ผมว่าใส่ได้อยู่นะ นี่ พอมาเจอกันปุ๊บวิ่งเข้ามาชนกันเลยนะเนี่ย The Fairy Ball โอ้ attack เข้าสองอ่ะ คนดูได้อยู่นะ นี่เป็นไงล่ะ ดอกละห้าครับ monster เราไหวอยู่ easy เรียกเราสามแปดดูนะ เป็นแนวแบบว่า action อาร์ พี จี turn based นะนี่คนดู นี่ level up เลยจ้า เดี๋ยวไหนต่อฝั่งนี้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ มันให้มาตรงนี้ทำไมอ่ะ ดู quest สิคนดู กดบวก กด Y ดู map X ทำอะไร ดีนะมี demo ให้เล่นนะนี่ มันจะได้ตัดสินใจง่ายนะคุณดู นี่ option นี่ quest อ๋อ อยู่นี่ไงคุณดูนะ ทริป อ่า battle ชนะให้ได้สองครั้งใช่ไหมเหลืออีกสองครั้งนะเราต้อง battle ให้ชนะนะแถวนี้นะ เดินหา monster ก่อน ใส่เลยดิครับตัวนี้ นะ มาดิครับน้อง นี่เป็นไงล่ะ ตบไปทีหนึ่ง ตบหน้าหมี What the heck นี่เนี่ยไฟใช่ไหมน่าน้อง เอาดิ เอาดิ เย้ อ่า โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม DRAGON QUEST MONSTERS The Dark Prince นะท่านผู้ชมนะเออตัวนี้เป็นตัว demo นะครับ อันนี้ผมลองทดสอบโหลดมาเล่นดูนะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เล่นได้นะครับ ก็ มันก็ผมว่ากราฟิกมันย้อนยุคไปหน่อยนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่แบบชอบแบบแนว Turn Based Action อาร์ พี จี เอ็ม เอ็ม โอ อย่างนี้นะครับ ก็ลองเปิดใจดูกันได้นะครับอืมลองลองลองโหลด demo มาเล่นดูก่อนนะ ถ้าถูกใจก็ค่อยซื้อแล้วกันเนาะอืมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าลิงก์ซื้อเครื่องอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ ไปซื้อกันมาได้เด้อคนดูเด้อ